นี่นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่บริเวณใต้สะพานแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยนะน้ำวันนี้น้ำก็แบบลดลงเยอะเลยนะครับ เป็น ร่องรอยของ ที่แบบในระดับน้ำที่มันลดลงไปอะนะครับ โอ้แสดงว่าช่วงที่พายุมาเมื่อกี้นะฮะทุกคน ทุกคนดูตอหม้อตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับแต่ก่อนนะมันจะมีขอนไม้ใหญ่ๆ ขอนไม้ใหญ่ๆขอนหนึ่งนะพัดมาเกยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอพัดมาเกยอยู่ตรงนี้แล้วมันเจออ่าจากพายุ อ่าโคจิกิอะนะครับพายุโคจิกิหายไปเลยนะฮะ โดนพัดไปที่อื่นแล้วนะครับตรงนี้ นะครับนี่คือบริเวณใต้สะพานนะฮะทุกคน ไม่ไม่ได้พา ลงมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้ลงมาดูหลายวันแล้ว อืมนะฮะ ก็จากการที่ระดับ น้ำมันลดลงแบบนี้ก็คือฝนทิ้งช่วงเมื่อกี้นะครับ ประมาณสัก น่าจะ สี่ห้าวันนะฮะน้ำก็แบบ ลดลงเรื่อยๆนะฮะลดลงเรื่อยๆแล้วพอมาวันนี้นะครับ ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืน นะฮะ ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็ จนตอนนี้ก็เหมือนเป็นหางๆมันนะทุกคนยังเป็นแบบ ฝนตกลินอะไรต่างๆอยู่นะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงใต้สะพานนะครับทุกคน นี่นะฮะตรงใต้สะพานตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นที่จอดรถอะไรต่างๆนานานะครับ ที่จอดรถ คือถ้าน้ำขึ้นมาเนี่ย คือดูรอยน้ำมันขึ้นนะก็เป็นแบบ เป็นโคลนเป็นเลนเป็นโคลนเป็นเลนมาหมดเลยนะแถวเนี้ย ดีที่แบบมัน แห้งๆแล้วนะครับเนี่ย มันแห้งๆลงแล้ว นะครับ อืม วันก่อนผมก็เพิ่งวันก่อนผมก็เห็น อ่าเขาเอาเรือคายักมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เขาเอาเรือคายักมา พานักท่องเที่ยวเอาเรือคายักขึ้นมาตรงเนี้ยนะฮะ เขาพายมาจากในเมืองเลยนะครับเพราะว่า ในเมืองมีจุด อ่าปล่อยเรือคายักนะฮะทุกคน อืม นี่คือตอหม้อ ที่แบบมีคนมานั่งแบบ ตกปลาอะไรตรงนี้นะครับ นี่ล่ะนี่คือบรรยากาศใต้สะพาน ที่แท้จริงเลยนะฮะทุกคนนะที่พามาดูพามาให้เห็นนะครับ ด้านนั้น ด้านต้นน้ำก็แบบท้องฟ้าสว่างสว่างอยู่นะฮะ แต่ทางด้านในเมืองเนี่ยเป็นแบบ มืดครึ้มเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็จะบอกว่าแบบสายฝนเนี่ยมันปลอยมันปลอยลงมา นะครับ มันปลิวลงมา นักตกปลาอะไรก็แบบไม่ไม่ยังไม่เห็นมานะครับวันนี้ นะครับ เพราะว่าผมรีบเดินออกมาก่อน บ่ายสามนะฮะ รีบเดินออกมาประมาณช่วงสามโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าเพราะบางคนเขาก็ แบบรีบมาถ่ายก่อน นะฮะ อืมนะครับก็คือบรรยากาศของใต้สะพานแม่น้ำปิงนะทุกคนนะพามาดูพามา ให้เห็นนะครับ คลิปนี้นะฮะก็ถ่ายตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะของวันที่สิบกันยายนนะครับทุกคน อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะฝนฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ขึ้นมาแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ไม่ใช่สิเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ <laughs>